สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ดี เค Auto Review ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวสมรรถนะและเทคโนโลยียานยนต์แบบเจาะลึก ถ้าคุณเป็นคนรักรถฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีไปดูกันเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง และจะตอบโจทย์คนรักรถอย่างไร เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวคมช่วยเพิ่มความดุดัน เส้นสายตัวถังได้รับการปรับปรุงให้มีความโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกมากขึ้นเพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความกว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุภายในเกรดพรีเมียมถูกนำมาใช้ในหอลายจุด แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยให้ความเย็นกระจายทั่วถึง ขุมพลังของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าซึ่งช่วยให้การขับขี่มีความเงียบและประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดียิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในเรื่องของระบบส่งกำลัง ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้น ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ซึ่งรวมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น สำหรับฟีเจอร์เทคโนโลยี Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัยขึ้น ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้ดีขึ้น และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่สามารถช่วยลดภาระของผู้ขับขี่ในการเดินทางไกล ในด้านประสบการณ์การขับขี่ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของช่วงล่างและพวงมาลัยให้มีความแม่นยำมากขึ้น ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เมื่อพูดถึงราคาคาดว่า Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก จะมีราคาที่ใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน แต่ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้น ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่มีทั้งความประหยัด ความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ทันสมัย โตโยต้า โคโรล่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาด และการพัฒนาในรุ่น สองพันยี่สิบหก ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่สมดุลระหว่างความคุ้มค่า สมรรถนะและความปลอดภัย จบแล้วสำหรับการรีวิว Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ดี เค Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ